สวัสดีครับ ผมทิดโอศิษย์อาจารย์โชนะครับ ก็ ชื่อจริงชื่อนายกิติทัศน์นิลพันธ์ ก็จะมาเล่าว่าก่อนที่จะมาเป็นศิษย์ลูกศิษย์อาจารย์โชเนี่ยมีชีวิตอย่างไรบ้าง แล้วหลังจากที่มาเป็นลูกศิษย์มีชีวิตอย่างไรบ้าง ก็เดี๋ยวเริ่ม ก่อนที่มาเป็นศิษย์นะครับ ก็ไปมาหลายสำนักหลายวัด หลายพูดง่ายว่าเจ้า แทบทุกองค์ ทุกรูป ทุกร่างไปมาหมด แต่เหมือนชีวิตจะดีขึ้น สุดท้ายก็ไม่ดี ไปวัดเขาให้ไปปฏิบัติธรรม ไปเข้าวัดเข้าโบสถ์ ทุกๆวันพระ ก็ไม่ดี จน สุดท้ายคิดมาบวช คือนะครับ ตอนที่บวชอยู่เป็นพระ มีเพื่อนแนะนำมา ว่าอาอาจารย์คนเนี้ยเขา เก่งอย่างงู้นอย่างนี้ เราก็ไม่ค่อยเชื่อ ก็เลย แล้วตอนนั้นก็มีเรื่องทุกข์ใจอยู่ด้วยอยู่ว่า เอ๊ะ เกี่ยวกับเรื่องครอบครัว ตอนที่ยังเป็นพระอยู่ครับ ก็เลยอ่ะฝากตัวนะตอนนั้นที่ยังเป็นพระอยู่ ครับ ฝากตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์โช แต่ว่ายังไม่ได้อะไรมากมาย เพราะเราเป็นพระ อยู่นะตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยสะดวกที่จะพูดคุย แต่พอหลังจากศึกมาได้สัก อ่า ระยะหนึ่ง ก็อ่า เข้ามาพูดคุยกับอาจารย์เข้าหาอาจารย์ ซึ่ง ในความคิดเลย <laughs> บอกตรงๆแรกๆก็ไม่คิดว่าอาจารย์โชเนี่ยจะช่วยเราได้ ไม่มีความเชื่อมั่นเลย แต่เห็นครั้งแรกก็ โอ้ย อาจารย์ทำไมอาจารย์ดูสว่าง <laughs> ดู ดูแบบมีบารมีมีออร่าไปที่ไหนก็ไม่เคยเจอ ร่างทรงที่ไหนก็ ไม่ ไม่ไม่ พูดง่ายๆว่าเหมือน ไม่มีบารมีเท่าอาจารย์ที่ ที่ผมเห็นมา ก็เลยไปฝากตัวเป็นศิษย์เต็มตัว กราบอาจารย์แล้วก็ ขอให้อาจารย์ช่วย เพราะตอนนั้นศึกมาใหม่ๆไม่มี พูดง่ายๆว่า ไม่มีจะกินเลย <laughs> ยังไม่มีอาชีพอะไรแบบที่จะยึดหลักได้เลย ก็เลยขอบารมีอาจารย์ อ่านะครับ ตอนนั้นมีอ่าเพื่อนที่แนะนำก็บอกว่าเออเอกิติทัศน์ชื่อชื่อจริงบอก เอ่อนายลอง นายอยากได้อะไรอ่ะขอ อ่าอาจารย์ดูเผื่อจะได้ผมก็ลอง <laughs> ลองปฏิบัติตามดูอาจารย์สอน สอนในสิ่งดีๆให้เราปฏิบัติ ในหลายๆเรื่องครับที่ ในชีวิตนี้ ผมว่าน่าจะมีไม่กี่คนมั้งที่ ที่รู้ ว่าต้องควรปฏิบัติยังไง เราถึงจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แก้กรรมยังไงมัน ยังไง หลายอย่างครับมัน อาจารย์สอนเสมอว่าเอ้ย คนเรามันตัดกรรมไม่ได้ แก้กรรมไม่ได้ แต่ขออโหสิกรรมได้ อันนี้ อันนี้น่าจะจริง เพราะไม่น่ามีใครแก้กรรมได้ด้วยพิธีกรรม ต้องแก้ที่การกระทำของเรา ผมว่าได้ปฏิบัติตามคำสอนของอาจารย์มาตลอดนะครับ ชีวิตก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ ก็มีงานมีการทำตลอด พูดง่ายๆว่าจาก ไปหลังมือเป็นหน้ามือเลย ยังไงก็ขอกราบ ในความกรุณาและเมตตาของอาจารย์โชด้วยนะครับ ที่ช่วย ทิดโอศิษย์อาจารย์โชคนนี้ ขอขอบคุณอีกทีนะครับ สวัสดีครับ